ขอพี่สอด้วยนะคะ
พอจุดเทียนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องนี่ยืนสั่งอื่นจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวไทยยาวๆโตนอมาดอบ่ลืมบ่น้องบ่เจ้าผู้ตะมาตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนหอเสียงจัวจูบังไฟแสนน้องนี่พอแงแหนมบ่แผ่นปืนอ้อที่ฟ้าเสือบ่ได้สาวผู้สายอ่อนคำว่าจาสับไปนางทั้งหาโอสัญญาให้เอาคืน เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลงหมู่บ้านคนวิ่งสนานเสียงดังต่ำอีมาลงหมู่บ้านคนวิ่งสนานคุ้มขยานใกล้ไกลห่างไกลกันสงสารคือจังอายตีใส่ตามใจเจ็บพักหลายนอทักทักหลายที่ได้ลืมน้องเที่ยวของเราก็คำบอกของเพิ่นพ่อกระเทยอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เฮ็ดบังไฟแสนตั้งหาตามสองไหลป้าบังเองดอกผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลำลงละลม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 ที่ฝ่าดังมาท่วมทุ่งละลอยลอยไปตกบังไฟอายหลุดลงสลายเพียวบ่เพียวตรงลงคาดงบ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยโสยืนหอยืนหอ สาวยโสยืนหอยืนหอ เห็นพี่น้องเชิญกลับก่อนเด้อ เห็นพี่น้องเชิญกลับก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมองหู ใจสะเทือนบ่มีมองหู เบิ่งทวนทวนในใจอีลา ทวนทวนในใจอีลา หากะหางบรรยากาศส่วนแห่ หากะหางบรรยากาศส่วนแห่ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาห้องมันหวนใจเหงาหาห้องมันหวนสายน้ำทวนไหลไหลลงไหลยาวๆลงสีของน้อง ของไอ้ของน้องของน้องจะลงหอมันต้องเสีย อยากลองเสียหัวใจเบิ่งดอกใจคอบ้างไฟแสนสุขให้ไปอยู่ดวงใจของอายตั้งหัวใจตายวันซ้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมใจ
ขอบคุณพี่น้องว่าปีหลาย ๆ เด้อ ขอเสียงพี่น้องหน้าห้านเด้อ สอดแจงน้ำกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
มาละตีน้องเอ้ย
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
คุณพันรักษาเถอะผีเสือสมุทรน้องของผี
แม่นมีหยังกันเล่าให้เจ้าพี่ได้ลองจ่าแม่นบ่พอใจหยังจังค่อยขึงขังเอิญเพคะเสด็จพี่
น้องเอ้ย
เพคะ
พี่บ่เห็นเจ้ากับลูกขึ้นเฝ้าพี่ก็ต้องถามหาเป็นเรื่องธรรมดาว่าแต่โตเจ้าเองเฮ็ดหยังจังสักษาแต่ละเฮ้อ
คือจังสี่เพคะเสด็จพี่
โหนบ่
ขี่กระเทือค่ะคอ ม่อมฉันเองนี่ก็มีลูกมีผัวนะเพคะ
อืม
ก็ต้องยากลูกยากผัวเป็นธรรมดาเพคะเสด็จพี่
อ๋ออ๋ออ๋อพี่เข้าใจแล้วเจ้ายากลูกยากผัวพี่เข้าใจแล้วคือสิยากคักน้อจนมาเหลียงเบิดสุหม่องอรดเลี้ยงหอดสุดมันสินสมเอ้าสินสมุทรกับเหลืองคือแม่ติลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จลุงเสด็จแม่
อืมความสุขจงมีแก่เจ้าความเนาจงมีแก่หมาตายลูกเอ้ยสิไปใส่มื้อนี้สินสมุทรคือยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติทะลูกฮะ
คือจังซี่ดอกพะยะค่ะสินสมุทรกับหมู่นี่ว่าสิพากันไปหาเลาะเล่นอยู่ไส้หาดทั้งพูน
ไปเล่นไส้หาด
พะยะค่ะ
อืมอืมอืม
อยู่แต่ในทำหลายก็เบื่อ
จริง
เบื่อหลายพะยะค่ะเสด็จลุงเสด็จแม่
<laughs> หลานเอ้ยเจ้าเป็นเด็กเป็นเล็กวัยกำลังสุขซนอยากออกไปเที่ยวเล่นมันเป็นเรื่องธรรมดาของเจ้าอยู่แล้วลูกอ้าวผีเสื้อสมุทรเจ้าสิว่าจะไหนลูกสิไปเล่นน้ำนะผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรอิดนาแหลม
หัวตึงไปคะเสด็จพี่
เอาผัวแล้วมันหูตึงจังสิ
สินสมุทรโลกลาขันแม่นไปเที่ยวเล่นในภูผาป่าใหม่ให้ฝ่าพากันไปฝ่าพากันมาเข้าใจบ่ลูกลาและที่สำคัญน่ะเจ้าอย่าสุกซ่อนคือเสด็จลุงของเจ้านะลูกหลานนะ
ย่องกูดีดีเอาละสินสมุทรเอ้ยขั้นสิไปเที่ยวเล่นเหตุสมควรในฝ่าวตาวเด้อแต่ลุงขอห้ามทอนเท้าอย่าทำไรหมู่ภัยห้ามดื้อห้ามซนและก็ห้ามเว้ายากไปเด็ดขาดลุงกับแม่น่ะเป็นห่วงเจ้าที่สุดเพราะว่าเจ้าเองคือราชทายาทองค์เดียวของยักษ์พวกเจ้าทั้งหลายคอยติดตามอารักขาหลานของเราให้ดีอย่าให้เกิดอันตรายกับสินสมุทรแม่แต่นิดเดียวถ้าหากว่าหลานของเราเป็นอย่างไปพวกเจ้าทั้งเบิดเนี่ยตายเข้าใจปะดีมากไปรีบออก ผู้ใดปล่อยหมาขึ้นมาเทิงหันบัด
หมาไหนบอกไปทั่วแท้
คนติ
ดูถูกหลายว่าเป็นหมา
แม่นหยังน่ะ
สุนัข
ประกาศติเอาเร็วๆเร็วๆ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขอเวลาจะเข้าหนึ่งขันเวลาจะเข้า
ยอดปัจจัย
เอ่อพี่น้องเพิ่นฟังล่ำดีเป็นตานายเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ป้าดมือสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ขอบพระคุณยี่ปอยยี่แม่ซื้อบัตรมานั่งเบิงสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์มื้อนี้ข้าวดีจากทางผู้จัดเฮา
เอาว่า
พี่น้องบ้านศาลายังไม่บอกใครเลยนะคะวันนี้เซอร์ไพรส์จากทีมผู้จัด
ครับ
ค่ะจากทางวัดศาลาเฮาพรุ่งนี้นะคะพี่น้องฟังล่ำดีพรุ่งนี้ชมต่อระเบียบวาทศิลป์ค่ะเอาขอเสียงปรบมือซะก่อน
ครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คณะกรรมการบอกละตี
บอกแล้วค่ะบอกแล้ว
มืออื่นเบิ่งระเบียบวัฒนศิลป์ต่อ
เบิ้งระเบียบต่อมืออื่นค่ะ
อยู่บ้านหนองสารานี่บอก
อยู่กระนวนขอนแก่นหมด
อ่าเบิ่งเอ้ยแนวให้ประกาศนั่นแหม
ฮะ
แนวให้ประกาศนั่นแหม
ประกาศหยัง
ยอดปัจจัยแหม
ประกาศจังไหนอีน่าโน่นับไปท่านแล้วอยู่หันไหม
มันได้หลายปานนันติอ่ะไปออกเดินทางกันดีกว่าลูกเอ้ยพระเอกปอกฤตชัยรับบทเป็นสินสมุทรคืนนี้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสารคามทุกคนเด้อครับผมฝากคุณลูกคุณหลานพี่น้องอีกจากคนเด้อพี่น้องเด้อเอาภาพพี่น้องไปเที่ยวงานแห่เทียนอุบลครับผมขยับเข้ามาด้านหน้าเวทีนะครับรับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อละบุญแห่เทียนไอ้คอยเกิดเมื่อเฮานัดสิมาเจอเธอเคยเว้าบ่แปลเปลี่ยนสัญญาหักมือแห่เทียนเมืองอุบลกำบ้านอายชายคอยตั้งแม่นทารอละลืมสัญญาแล้วบ่จำได้บ่เคยยืนยันว่าสิมาเจอกันอยู่ทงสีน้องเมือง